5 4 3 2 action สวัสดีครับผมอาร์ซ่ากูซ่ามาแคสเกมเมอร์วันนี้ก็โซเชียลไฟเตอร์สตาร์วันนี้ผมจะมา play เกม Xshot ครับผมวันนี้ผมอยู่กับคุณซ่าแล้วก็คุณเจนะครับผม
ตอนนี้เจเขาพูดไม่ได้นะครับเนื่องจากแม่งย้ายเครื่องแล้วไมค์ขี้กากครับ
<laughs> นะแล้วก็เริ่มมาโหมด FEAR นะฮะเนื่องจากว่าเจเขาบอกว่าอยากได้ของอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมาเลย
เขาอยากได้ปีกกับได้เอ้ยทุยอยากได้มีด
ปีกกับมีดนะ
จักซื้อการ์ดดับมาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย การ์ดดับซื้อมาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยมัน
เราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนเดิมเลยนะโอเคเริ่มเลยกันเลย
ทำไม คือปืนก็เท่นะปืน300ก็ถือเท่นะ
โอ้โหมันเล่นมาตั้งนานขออภัยที่หายไปนานด้วยนะ <laughs> ว่าแต่เล่น PB อ่ะ
มาเล่นใน PB ไง
<laughs> เล่นแต่ PB ไงเอาแค่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวลูกซองดีกว่า
เอาตรงๆเลย โอเครอบสอง
ปืนเท่ดีพี่
แบ่งๆกันบ้างนะแบ่งๆกันบ้างนะ
ไม่แบ่งอ่ะมันจะเป็นเหมือนเมื่อวานนี้แหละ
<laughs> รอบสี่ ไอ้ซ่าแม่งสายเกรียนจริงๆอะ <laughs> ปืนติดสตันด้วยนะ
ก็มันเป็น
แช่น้ำแข็งอะ
skill น้ำแข็งไง
skill น้ำแข็งด้วยเป็นเพราะ
สัตว์เลี้ยงไอ้นี่แหละคน
ผลของสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย สัตว์เลี้ยงมันมี skill นะฮะ
skill กระสุนทำเรื่องหมดด้วย
เป็น skill ที่เกรียนมากเลย โอเคตัวอย่างละนี่ครับปืน stun skill stun นะ
สบายพี่
stun ไม่อย่างเดียว
กระสุนไม่จริงก็ไม่เวียนหมดนะพี่ก็ยิงไปเรื่อยๆงั้นแหละ
โอ้ยทำไม lag ใครได้เอามีดไปเสียบตูดดิ <laughs> ใครได้เอามีดไปเสียบตูดที
มันไม่มี EX เฉยหรอกถ้า EX มันตายเร็วนี่ อันนี้ปืนมัน แบบช้าๆแต่ว่าชอบ
เฮ้ย ไอ้งานหันหลังมาวะโอ้โห
มันไม่เข้าไม่เกียนไม่ขึ้นน้ำเอา
เอ้าลูกหมด โอ้ยลูกหมดก่อน ใช่
คนทักเฟซมาชิบหายแล้ว
ใครทัก
ต้องรู้หรอก
น้องนัทเหรอน้องนัทเหรอ
โอ้ยนัดมันไม่นี่หรอกมันเมื่อวานนี้มันก็เล่นรหัสกูอะ
เป็นไงเล่นรหัสแล้วเป็นไง
โคตรแจกอะ
โอ้ แบ่งๆกันบ้างนะแบ่งๆกันบ้างนะ ลงมาแล้วอ่ะ
ใครมันเก็บปืนไปเล่นปะไอ้เหี้ยเจียดี ที่ไอ้ผมให้โอกาสที่เปลี่ยนปืนใช้ได้นะปืนไอ้เจียก็ดี ใส่กันโซอีกโอ้
MP7 ก็เป็นปืนอีกกระบอกหนึ่งนะที่ปืน
มีเจ็ดเป็นด่านนี้
ที่มันยิงแล้วตายอะไรอย่างเงี้ย
ยิงคูณ 2
ปืนเกรียนอะไรอย่างเงี้ย นะ MP5 แม่งยิงเข้าไหมเนี่ยถ้าเล่นหมดเนี่ย
โอ้นัดละ10พี่
<laughs>
คิดดูเถอะนัดละ10ยิงประมาณคุณนึกว่าใครทักมาไอ้เหี้ย
ลูกซองก็เป็นอีกปืนนึงมันก็เกรียน เกรียนหัวแตกเลยละโอ้โห
อันนี้ซองธรรมดาไม่ใช่พี่ขึ้นป้อมไปพี่
ซองธรรมดาเอ้ยรอลืมไป
ขึ้นป้อมไป
เดี๋ยวอย่าลืมดองอย่าลืมดองไว้ตัวนึงอย่าลืมดองไว้ตัวเดี๋ยวติดโลติดโลติดโลดองไว้ตัวนึงดองไว้ตัวนึง
ขึ้นป้อมไปเหี้ยสองคนเดี๋ยวกูอยู่ข้างล่างให้ เดี๋ยวไม่ตัวนึงไอ้เหี้ยนั่นไง
ตัวนึงเดี๋ยว
ไม่เหลือไว้เลยไอ้เหี้ย
<laughs> เอาแล้วไงล่ะ
ใจกูขึ้นไม่ทันด้วย
ไม่ทันเหมือนกันเนี่ยอือหือ
เออพี่ผมรอไอ้พี่ไม่ห่วงหรอก
หือควางระเบิดก่อนเลยควางระเบิดก่อนระเบิดโอ้โห
ค่อย โอ้ยเหี้ยหายไปเลยเหี้ย
ตัวเดียว
พี่ไอ้แล้วพี่
ตัดไป
แล้วพี่
ยิง
แวงมัน
ยิง โอ้โห สองตัว
สองตัว
เย้ทันทันทัน
ทันแล้วไอ้เหี้ยถ้าไม่มีกูล่อไม่ทันหรอก
ทัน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  เกือบไม่ทันเมื่อกี้นี้โอ้โหเจดยิงเพลินนะ เจดยิงซะเพลินเลย
ไม่น่าเชื่อ <laughs>
<laughs> พี่ก็ไม่คิดหรอกว่าเออว่าจะรอดอะไรอย่างเงี้ยจะชนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ไอ้เจียมันเก็บจากซันนี่มาไง
แม่ โอเคนะครับผม
เดี๋ยวรอแสนรอ15,000ก่อนนะกูจะไปแลกนิวเคลียร์มาเล่น
โอ้เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs>
ฟังทีนึงนี่คันหูเลยเนี่ยระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยอยากให้พี่
เอามันจะไม่ผ่าน มันจะไม่ผ่านไงพี่
<laughs> อยากให้ในพีบีขายมากมันระเบิดนิวเคลียร์
เอามันก็ลดเสียงตัดเสียงเกมให้เหลือศูนย์ไง
โอ้โห
พวกนี้ปิดเสียงเกมอ่ะ
ให้ตายเถอะ
ไปตากล้องต้องเปิดสักประมาณ 5% ก็พอ5 ถึง
5% โอ้โห เบาไป
โอ้พี่อยากฟังนิวเคลียร์เหรอพี่ <laughs> ตอนนี้
โอ้โอ้โอ้ติดโลดิ ติดโลคนอื่นมันก็ได้ แม่พี่โดนตลอดเร็วเลย
จะโดนต้องพี่ไปเดิน มันเดินไปหาพี่เองวะ ร้านแน่
เดินหาพี่ด้วยไงแล้วพี่ก็วิ่งไปติดมันด้วยไง เฮ้ยผีล่องหนผีล่องหน ไอซาดาโกะเอ้ย
จูออนพี่จูออน
ผีจูออนผีจูออนเออผีจูออน แต่ผมจะเรียกมันว่าจูอ่อนนะฮะมันอ่อนจริงๆ
ไม่ต้องเรียกว่าจูออนพี่ มันเป็นขนมสองสีดีที่มันเป็นสีขาวกับสีสตรอเบอรี่อะครีม อันละ10 บาทตามเซเว่น
อะไรวะพี่นึกไม่ออกวะ
ไม่เคยกินเลย
<laughs> ไม่เคย
โอ้ คุณนึกว่าจะรู้ใช่ไหม
โอ้จะรีวิวขนมอะไรอย่ารีวิวให้พี่ดูเหอะ <laughs> พี่ไม่ค่อยจะรู้ <laughs> ยกเว้นอย่างเดียวคือเล
อ๋อเลย
เออ
มันยังไม่ไงมันยังไม่เข้ากันเลยก็เล่นเดี๋ยวว่าจะอันนี้อยู่
ไม่ต้องแล้วเกรงใจ ปืนสตันเกรียนมาก
เทสโต้นี่ใช่แบบที่มันเป็นร้านสะดวกซื้อปะ
พี่ อะไร
เทสโต้ โอ้ยไม่รู้อีก
<laughs> ก็บอกเรื่องขนมว่าอย่ามาอันนี้
ไม่เทสโก้โลตัสอ่ะพี่โลตัสอ่ะรู้จักไหม
รู้
มัน ไอ้เหี้ยเจมส์บอกเทสโต้กูก็เล่นทิสโก้ไง
พี่ไม่ค่อยจะได้กินขนมบ่อยด้วยนะ
ไม่ต้องตามมุกทันแล้วนะพี่นะ
<laughs>
มัน ตาย ไม่มีเจดมันไม่มีคนตัดไงไอ้เจดไปไม่มีกากไอ้เนี่ย
โอเค5 2 5 3 5 2 5 3 5 2 5 3โอ้โหยิงระยะไกลแม่ง damage ขึ้นด้วย
เจดเมื่อไหร่เขา
damage ขึ้นเว้ย
ก็มายิงทั้งส
ฉุบมีอยู่ 5อันนะจะรอดยังไงต้องติดตาม
องตัว
<laughs> เอือกระเบิดตัวนึง กระสุนหมดกระสุนหมด
แต่ว่าหมดตอนนี้กู
ทำไมต้องหมดตอนตะวันใกล้ตายตลอดเลยวะแม่ง มาแล้วฮะมาแล้วฮะ
แต่หลังกูต้องแจกลูกซองแบบนี้ทุกคนเลยนะ
มีใครเคยเอามีดไปจ้วงมันไหมเนี่ย ที่ไม่ใช่มีดเฟีย
โอ้ยจ้วงทำไมปืนได้เร็วกว่าเยอะเลย
<laughs> ตรงไหนอีกวะผมดูจากในแมปแล้วเป็นกอง
เฮ้ยนิวเคลียร์นี่ลงมาเร็ว
อะไรตรงนู้น
เพื่อนิวเคลียร์เราทำได้เฮียนิวเคลียร์เป็นของกูแล้วเรียบร้อย
พี่อยู่ 16,000แล้ว
นี่ของกูไปเลย
เอ้ยนิวเคลียร์ 15,000 ใช่ปะ
15,000อันนี้ 19,000 แล้วเนี่ย
โอ้ยอืดติดโล รอบ17 แล้วรอบ17แล้วสู้สู้สู้
16 7โอ้ยยังไงก็ชนะ
ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว
มีผมอยู่ชนะแน่นอน
เฮ้ยผีล่องหนจูออนจูออนจูออนไล่ตบจูออนไล่ตบ
เจดมึงซื้อการ์ดดอกมันไม่ในเจดกูถามเนี่ยการ์ดดอกเลเวล2ซื้อมาหรือเปล่า
เฮ้ยโดนจูออนไล่ตบว่ะ เอาแล้วครับ
การ์ดดอกมึงซื้อมาหรือเปล่าอ่ะเลเวล2ซื้อมาเปล่า กูจะบอกจุดปั๊มให้อะปั๊มหา
ซื้ออะไร
แผนที่อ่ะ
ไว้ที่หลังไว้ที่หลัง
น้องว่าแต่พี่
ว่าแตกกันทุกคน
จะ
ด้วยเจ็บเอามีดรัดไปแทงหัวมัน
มันขี้เกียจมันไม่มีมีดไงพี่ขนาดมันเล่นมีดมันยังเล่นรัฐบาลเลยพี่
พี่ยังไอ้นี่อยู่เลยพี่ยังไปโดของคนอื่นอยู่เลย
ต้องขยันหาไง ช่วงมันหาคูณ2อ่ะ หาเพิ่ม 50% นะ ช่วงนั้นจะ drop โคตรง่ายเฮีย
<laughs>
แล้วช่วง EXP มาคูณเท่าไหร่400แหละ
400 400
ช่วงการช่วงมา drop
เฮ้ยผีหมอกผีหมอกเออผีหมอกเฮ้ยจูออนจูออนจูออน แตกครับแตกครับแตกครับจูออนมาแตกครับ โอ้โหไอ้ซ่า
ได้แป๊บเดียวได้แผนที่
ได้ยินแล้วแม่งคันหู
เลยครับพูดเลย
ได้แผนที่แล้วแผนที่หรือปีก
แต่เกียร์หนึ่งเลยไอ้เหี้ยจริง
แผนที่หรือปีก เอาอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
แผนที่
เอา ไม่มีใครเก็บเลยเหรอนะ โอ้โห
อะไรอ๋อเอ้ยไม่เป็นไรเขาไม่รู้หรอก
อีกตัวนึงอ่ะมันเหลืออีกตัวนึงอ่ะ โอเคบอสมาแล้วไปเครื่องบนไปเครื่องบนไปเครื่องบน
เนี่ยลดเสียงก็สบายหูแล้ว
โอ้โหได้ยินแล้วแม่งคันหู
เออเนี่ย
เจดขึ้นมาก็ได้เจดขึ้นมาก่อน
ปรับ สัก 1% 2% เนี่ยมันจะได้ยินไง
เดี๋ยวต้องใช้สมองในการเล่นด้วย
เออประมาณนี้แหละไม่ดังหูแล้วสบายหูแล้ว 2% ถึง 1% พี่ประมาณนั้นแหละ
ได้ยินแล้วแม่งคันหู
เจดไปช่วยอยู่เจดอย่าเพิ่งตาย
เจดใจเย็นเจด ไอ้ตรงนี้มีเมดคิดหนึ่งอันนะ
คือโยน ไม่ต้องเอาไปพี่ผมมีเยอะ แค่200เองยังมีเยอะ
เฮ้ยเอาป้อมก่อน
ไป โยนลงมา
บอสมันอยู่ไหนอะบอสอยู่ไหนวะ
ซ้ายมือพี่อ่ะ
เอาบอสหายเอ้าอยู่นู่นเหรอโอ้ยไอ้ซ่า อะยิงตุ่มอะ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 ตุ่ม
แต่วิธีปั๊มหาแผนที่ แต่แค่ ปรับสัก 1% นี่ยังไม่มีเสียงเลยนะ
ปืนกลกับ MP7 นี่ damage เท่ากันเลยเนี่ย46อะ
FPJ มันคูณ2
โอ้ยตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงไอ้ซ่าพูดแล้วเนี่ย
บอกให้ปรับได้ 1%
แม่งได้ยินแล้วมันคันหูอ่ะ ระเบิดนิวเคลียร์
บอกแล้วให้ปรับได้ 1% ที่ฟังผม
เฮ้ยซา เก็บไปแล้วข้างหลัง
ข้างหลังไงพี่
ซาประหยัดมากก็ได้ประหยัดใส่บอสมัน
ประหยัดทำไมพี่ผมเอามามันไม่มีมันหมดอยู่แล้ว
ส่วนลูกน้องเดี๋ยวคุ้มกันให้ โอ้
มันไม่มีมันหมดอยู่แล้วพี่ประหยัดทำไม
<laughs> มาเดี๋ยวแลกมั่ง15,000ใช่ไหม ได้มาแล้ว
มันต้องมี skill เว้ยถ้าพี่ไม่มี skill มันจะไม่
ไฟโน
ตาย
damage แรงจริงๆแลกตังค์เอาตังค์ไม่พอแล้ว ไอ้ซ่าไปเอาตังค์แต้มแรกแต้มแรกเอ้ย
มันเป็น skill พี่
<laughs> แต้มแรกมาจากไหนเนี่ย
มัน bug เอา มัน bug เอาพี่
บักยังไง
bug skill อะ พี่เห็นไหมที่ผมแบบยิงแล้วไม่
บัก
reload ก็ bug skill ไง ระเบิดนิวเคลียร์ระเบิดมันก็ยัง bug skill ได้ไง bug แล้วไม่มีมันหมดด้วย
โอ้โห
จนกว่าเราจะตายเท่านั้นเอง
ว่าปลาแม่งแบบ Unlimited Edition จริง รถ
ตายจนเขาจะแบบไม่ออกเกมอยู่อ่ะเหี้ย
<laughs> ไอคนที่เล่นเล่นกับไอซ่าด้วยแบบมันไม่ออกห้องเลยเหรอ
ออกดิพี่
<laughs>
นี่คือมาเป็นตัวให้เข้าเกมไม่เฉยไง
โอ้โหทุบ
มันไม่ค่อยมีคนมี skill แบบนี้เท่าไหร่
เอากำกระสุนหมด
พี่ผมก็หมดแล้วเนี่ยแค่นิวเคลียร์
กระสุนกดหมดว่ะ เดี๋ยวเกียวอ่ะ
มัน
เอา
หนักว่ะ
สู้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 ยิงมัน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 
มันต้องไปตรงนี้พูดเลย
เรียบร้อย โอ้โหผี
In their tongue is
มาพี่ผมช่วย
มามามาอีกนิดเดียวจะตายแล้วนิดเดียวจะตายแล้ว
หมดแล้วเดียว
เขาเรียกฟุตโรด้าฟุตโรด้าเต็มเต็มเลยกระเด็นเลย
มาเราด่านบอสเราจะใช้นิวเคลียร์แต่ด่านธรรมดาเราจะใช้ปืน
เก็บไว้เก็บไว้ไว้ wave เนี่ยรอบที่เท่าไหร่วะที่แทงถึงแทงมา
เดี๋ยว พี่ไอไม่ได้แต้ม เดี๋ยวพี่ไอไม่ได้แต้มที่หมาย ว่ากูอีกพลาดทำไมแบบไม่เหลือแต้มให้กูเลยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก็หมดอย่างนี้เกิดยาก
โอ้โหคันหู
ไม่รู้เป็นอะไรเอาอะไรปันสำลี
ไม่ต้องต่อ
<laughs> กูลองดูเรื่อง
หมาสามตัวโอ้โหไอ้ซ่าเก็บหมด
อ่ะ
โอ้ยพี่ก็ติดโลไปเถอะ
สองตัวพี่ตัว
เอาเข้าไปติดโลเข้าไปติดโลเป็นคอมโบ
ลบคุณ
โอ้โห ก็ไอ้ซ่ากดไม่ดูพี่เลยอะ
ก็มันเดินมาหาผมหาเอาเลเซอร์ไงพี่
<laughs> จะไป เฮ้ยแมงมุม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 ไอ้มุม
ตัวนี้ผมว่าผมต้องโยนระเบิดนิวเคลียร์
โอ้โหได้ยินแล้วแม่งคันหู
ต้องโยนแล้วนิวเคลียร์ไม่โยนมันไม่ตายมันไม่ตาย
กระสุนจะหมดวะหมดแล้วเหลือจุดหก
หมดแล้วก็ลงมาเก็บที่พี่คนอยู่ข้างล่าง
โอ้ยก็ต้องลงไปเก็บใหม่ดีครับ
นั่น กูโดน super com ก็
โอเค
super combo ทอโร
<laughs> ก็แล้วโดน slow แบบ combo
ผมยืนยังไม่หมด เอาไม่โดนเลย
ติดโลเป็น combo โอ้ย
ง่ายมันโดนแค่4 วิมันยากก็ไม่โดน6 วิ เฮ้ยตัวนี้เราต้องได้ไว้ตรงนี้
มาแล้ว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 
ตู้ หาย ตู้ โอ้ยตัวนี้ตัวใหม่ละ ตายมา
เฮ้ยแทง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 
แป๊บเดียว
ไม่แอมรอ
เออมาอีกแล้วมาข้างหลังวะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาอีกแล้วเหรอ
ติดโลเป็น combo เดินเลยไหมเนี่ย
ไม่ต้องเดินหรอกพี่ไม่ได้ขยับเลย
<laughs>
มันโดนสลามตี
โดนสลาม
ตื่นปั๊บเลย
กระสุนหมดอีกแล้ว เฮ้ยซ่าเองเอาปืนอะไรมายิงเนี่ยลูกซองเหรอ
ลูกซองพี่ มันเป็นลูกซองที่แบบ มีคนรีวิวให้กูเห็นแล้วกูอยากเล่น
จำได้มันเคยขายซองควงไม่ใช่ เอ้ยมันไม่ใช่ขายอะคือแบบเติมเท่านี้ได้ซองควงอะ
ซองของ อ๋อไอ
มันมีอยู่อะ
อะไรวะ โอ้ยกูโดนไล่เว้ย โอ้ยเราต้องหลอยแล้วจังหวะนี้
ยิงหลังยิงหลังยิงหลัง
ยิงหัว
ยิงหัวก็ได้ แต่ถ้าใครอยู่หลังก็ยิงหลังกันเลยอย่างเงี้ย
ยิงหลังจะแรงกว่ายิงหัวผมลองมาดูแล้ว
ยิงหลังแรงกว่ายิงหลังแรงกว่าโอ้โหมาแล้วแล้วแม่งก็เป็น
โอ้ยเจ๋เลยกูตารอดู
ลูกน้องของบอสด้วย
หาย
อื้อหือ ได้ยินแล้วคันหู
บอสมาพี่ เอาไงดี
โอ้ ติดโลไปคอมโบอ้าว ขอได้ตอนไหนเนี่ยเอา ใครสั่งให้หยิบ minigun เนี่ยเอางงหมดแล้วเนี่ย โอเคเลยบอส
พี่โดนสโลว์
โอ้ติดปวดหัว เอาติด stun ฮะติดตันติดตัน
มันถ้าติดตันมันจะขยับไม่ได้พี่อันนี้มันติดตันติดแข็งนี่เฉย
ติดตัน
ตันก็คือแบบทำอะไรไม่ได้ชั่วคราวอ่ะอันนี้มันเอาค้อนทุบอยู่เนี่ย
นอกจากจะมีน้ำแข็งอะมันยังมีไอ้นี่อีกอะ spider อะที่เป็นใยแมงมุมอะ
ทำไม่ช้า
ที่โดนยิงแล้วมันติดอะ ติด slow อะ
ทำไม่ช้าเออ ช่วงที่มันมาแรกๆพี่มัมมี่เหมือนกับอะไรเลยเหมือนกับคนไม่มีของอ่ะ มัมมี่แบบไอ้แค่คุณนึกว่าคุณเล่น AI
เหลือ7 นัด 3 2 1เติมได้ไหมเนี่ยลืมว่ะไม่ได้
ตามนี้มันเติมไม่ได้พี่มันเป็นปืนพิเศษ
ปืนรางวัลอะไรมันเขียนบอกอยู่ปืนรางวัลไม่สามารถเติมได้
มันสามารถเติมอะไรพี่เติมกระสุนหรือเติม
reload reload ปัง
นี่กูได้ใช่
ไม่ได้สักตัวเลย อ้าวตกโลยเฉยเลย
ไปเดี๋ยวผมไปรอด่าน27แป๊บนึง เอาแบบ20 วิผ่านนะพี่
ซ่าซ่าซ่าใจเย็นลูกเก็บไว้กันบ้างก็ได้
พี่เดี๋ยวผมรอบที่ผมห้อยพวกพี่เลยอะข้างล่างอะพี่เดี๋ยวหาว่าผมเป็นแจกแต้ม
ไอ้แมงมุมแม่งรู้สึกรำคาญจริงว่ะ
เนี่ยเจก็อยากได้แผนที่เร็วๆ
ไอ้โรถโอ้ยจูออนจูออน
เจมึงเห็นที่บั๊กไอ้เหี้ยอ้วนๆมันฝั่งนี้ไม่เจเนี่ย แล้วแต่แค่แผนที่มึงมายิงตอนด่าน30อะยูออนอะมันจะเกิดเรื่อยๆอะ
เกิดไปเถอะรอบไหนวะที่แทงก็ที่ฝูงแทงมานี่ไงรอบนี้ไงต้าเต็มที่เลย
อ๋อเหี้ยก็
ได้ยินแล้วคันหู
หายหมดแล้ว
กระเด็น
หมดแล้วพี่
โอ้โหโอ้โห
หมดยัง
ได้ยินแล้วแม่งคันหูจริง เกลียดจริงๆเลยไอตัวที่มีหลังเนี่ยไอตัวหลังแดงเนี่ย เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย เฮ้ยช่วยหน่อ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 ยเอ้ยทำไมมันไม่ reload เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา <laughs> ไอ้ซ่า
อะไรพี่
ช่วยพี่หน่อย
พี่ผมช่วยแล้ว
โอเค thank you โอ้ยพอพอพอลูกพอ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  เมื่อกี้แม่งระบบเกมกวนมันแกล้งเว้ยอยู่ก็ถือ Gatling กันเฉยเลย
กินได้พี่
โอ้ยปวดหัว เยี่ยม เจดมาช่วยแล้ว
พลังโจมตี20แล้วพี่เต็มแล้ว พลังเต็ม20แล้ว
พลังเต็ม20
เร็วๆเจ็ด เร็วๆพี่ไอซ์300,000รออยู่ข้างหน้าพี่
โอ้โหติดโลอีกแล้ว
300,000รอพี่อยู่ข้างหน้าพี่
โอ้โห
เร็วๆพี่300,000รอพี่อยู่ข้างหน้า
เอ้ยกระสุนหมดเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นครับ
300,000 เอาแล้วพี่ผมเปลี่ยนให้แล้ว
เย่เฮ้ยรอบที่ 29ไม่ใช่เหรอดองไว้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 
พี่จัด
รอบที่29แล้วลืมไอ้
อย่าไปกลัวพี่ผมนี่ระดับไหนแล้ว
ป้อม นิวเคลียร์อ้าวเต็มที่เลยเต็มที่เลยลูก เอาให้เต็มที่ เอ้ยโอ้โหตรงนี้ก็มาว่ะ
ไอ้หลังพี่ ตัวนึงอยู่ไหนวะ
อีกตัวอยู่ไหนวะเย้ได้แล้วแต้มสะสมรางวัล
หมดเร็วมากเลย โอ้โหคะแนนแรกแต้มมี120,000
เฮ้ยบอสมาแล้วบอสมาแล้วบอสมาแล้ว
ดูแล้วพี่เรามาเลย
จะมาอะไรละพาง
เจมึงมายิงตรงจูออนนี่มันเกิดมันจะได้อะของดีเลยเพื่อน เพื่อน
โอ้โหหมดแม็กไม่เป็นไร ยิงหัวต้องยิงหัว แตกกว่าจะแตกอะไอตัวที่มีหลังอะ
เต่าแดง
ไอหลังแดงอะ
เต่าแดง
เฮ้ยสไตล์ทันเดอร์ทันเดอร์ทันเดอร์
เจดมึงเห็นตรงที่มึงเห็นจุดเกิดข้างล่างไหมมึงอยากได้แผนที่เร็วมึงก็ไปยิงตรงนั้นดิ เนี่ยแล้วก็ยิงจูออนให้เนี่ย มันจะเกิดเรื่อยๆเห็นไหม
เออว่ะ
ตรงเนี้ยในเจดเนี่ย
ก็ว่าเอ๊ะทำไมซ่าแม่งยิงที
ทำไมถึงได้พี่เร็วก็อย่างนี้แหละตอนนี้ครับ
<laughs> เฮ้ยโอ้โห
จนประมาณ 2,000 ตัว แล้วเจดอยู่ไปไหนมันไม่มาปั๊ม ปั๊มก็ได้เจดไม่ปั๊ม
ช่วยยิงหน่อย ยิงบอส
บอสค่อยยิงก็ได้ที่เราเน้นหาพี่ ตอนนี้หา
ยิงไม่โดนเลย
นี่เจดยิงตรงนี้เจดเนี่ย ยิงไปเรื่อยๆมันก็เกิดเรื่อยๆให้มึงอ่ะ
โอ้มาแล้ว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 โอ้ยโอ้โห
พี่บอสอยู่ไหนผมช่วยยิง เติมดูข้างๆแล้วกันเพราะมันมีเยอะ
โอเค
บอสอยู่ข้างไหนนี่เจมันยิงเรื่อยๆไปเลยเนี่ยกูยิงบอสให้ทั้งห่วง บอสมันติดสโลว์อยู่แล้ว กระสุนมึงหมดแล้วเนี่ยวะเนี่ย
เฮ้ยใส่ฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ยิงไปเรื่อยเลยมันตามกูคนเดียวเจดยิงไปเรื่อย
ไม่เคย เอ้ยกระสุนหมด
ไปเติมพี่
โอเคติดสตันละ
โยนนิวเคลียร์ครั้งนี้แรก
แม่งมันเป็นบั๊กหรือไงที่เอาปืนสายฟ้าไปยิงเนี่ยแล้วผีจูออนเกิดอ่ะ มันเป็นบั๊กไงเนี่ย
ป่าพี่คือด่านบอสทุกด่านตอนที่10กับ30มันจะ monster จะเกิดเรื่อยๆเข้าใจปะมันจะมีจุดเกิดของตัวเองอะ
โอ้ เอ้ยช่วยพี่หน่อย
พี่ผมช่วยพี่ช่วยตายนะ
โอ้ โอ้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 
พี่ผมยิงไม่เอาตัวเองให้รอด มันเป็นไรพี่ผมรวยนิวเคลียร์ เก็บไปรีบไปเร็วมึงไปยิง มึงไปที่เคลียร์จูออนอ่ะเดี๋ยวจะได้หมด
เอ้ยช่วยเจดบ้างก็ได้นะเดี๋ยวพี่ช่วยเจด โอเคเจดรอดแล้วเจดรอดแล้ว
เฮ้ยมันไม่เตรียมแข็งวะ
โอ้ยสายฟ้า
กูจะยิงพยายามยิงให้มันแบบน้ำแข็งแบบช้าๆแล้วมึงก็รีบๆหาแผนที่ไป พี่คุณล่อบอลให้แล้ว
โอเคเจ๋ง เอาไปไหนวะนะเอาบินไปไหนนะ ตา <laughs> ไปไหนนะอ๋อ
เนี่ยบอสจากร่องรอยพี่บอสจากร่องรอย มาเลยมาร่องรอยบินชู่เอาติดอ๋อตีน้ำแข็งลืมไป
เต็มที่เลยซ่าเต็มที่
เร็วเจ็ดรีบปั๊มจูออนไปเจ็ดจะหาแผนที่เร็ว จะรอบบอสได้ไม่นานหรอกนะ
ยิงแล้วยิงแล้วเฮ้ยสายฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
เรียกบอสอีกอ้าว skill ออกทัน
จูออนจูออน
เอาเยี่ยลอย
อ๋อไม่คืนปอมอีก
มันมาอีก
อ๋อตัวไหนอีกอะ
ตกแล้วแห้ง แห้ง
ผีจูออนก็มาจังเลยเนี่ยมาจนรำคาญแล้วเนี่ย
ข้างหลังพี่อ่ะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โห
เกิดของจูออนข้างหลัง พี่ดู
เอา
ด้านหลังมันเป็นจุดเกิดของจูออนนะพี่
รู้แล้วเดี๋ยว <laughs> ขึ้นป้อมโอ้โหขึ้นท้าย
ผมไปปั๊มเอง ผมไปปั๊มเองเก็บไม่ปั๊มเดี๋ยวผมปั๊มเอง
เอาบินไปไหนวะน่ะ
พี่ไอ้ดูพี่ไอ้ลองดูขวาบนดีๆนะพี่แป๊บเดียวจะแบบ
สายฟ้าสายฟ้าซ่าสายฟ้า
ไม่เป็นไรพี่ผม นี่พี่เห็นไหม ขวาบนพี่เห็นไหมขวาบน
นะ นะ
ขวาบนตรงสกอร์คิวอะพี่
โอ้ย
นั่นแหละพี่
ปืนธรรมดาปั๊มได้ไหมเนี่ย
ได้พี่ได้
ยังไงวะ
ได้ทุกปืนแหละ ได้แผนที่2 อันแล้วเนี่ย
ไหนวะ <laughs> พี่ไม่เห็นได้เลย
สามสองอัน เอาพี่ยิงบ้างเอา ก็ยิงไปเรื่อยๆเอาอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยพี่
อ๋อนี่ไง
อยู่ข้างหน้าแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็เกิดแล้วก็ตายเกิดก็ตาย
พี่รู้ละ แต่ต้องเป็นปืนแรงๆว่ะซ่าต้องปืนแรง
เก่งวะ ลูกซองอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นลูกซอง X ลูกซองทำลูกซองแบบที่ผมใช้ก็ได้อะ ไอ้เจมึงรีบตายทำไมวะ
ๆเอาละเอาละ อ๋อ
โอ้ยแค่หลงทิ้งปืน
อะไรกับพี่อีกเนี่ย
ที่ป่าแล้วกู
เอา
หลงทิ้งปืนพี่
เอา
กูหลงทิ้งปืนพี่
เอา ตุบ
อ๋อช่วยพี่ก่อนไม่เป็นไรหรอกจบแล้ว
ตายิงมัน เอื้อง
เอา ไอเป็นไร RIP พี่ไอ
แม่งเอ้ยผีลุมพี่ตนเดียวเลย อะไรอ่ะพี่เป็นแม่เหล็กใช่ไหมเนี่ย
ดูดไงดูด
โอ้โหตัวดูดผีชัดๆเลยเนี่ย
มันมาหา ล้านหนึ่งพี่
โอ้โห ไปเช็คของได้ของอะไรมามั่ง
ได้แผนที่ ขวาบน ขวาล่าง
พี่ไม่ได้เลยพี่ไม่ได้ซื้อไอ้นี่ด้วยไงไอ
ซ้ายบนซ้ายล่างไอ้เหี้ยเจดก็ได้พี่ตอบเลย
พี่ลืมซื้อปั๊มของเลยเนี่ยซื้อที่ปั๊มของเนี่ยอุ้ย
เจดกูได้เขาแล้วนะเว้ยกูจะเปิดให้ดูว่าได้อะไร
ได้แว่นวะ <laughs> ได้แว่นวะ ได้แว่นวะมา
เจดกูจะทำให้มึงแบบอิจฉาเว้ยกูจะเปิดแผนที่แล้ว4 อันจะได้เลยครับ
แว่นอะไรมันวะดูดิ
ได้มีด60 วันครับพี่เจดครับเป็นไงล่ะพี่เจด
โอ้ยพี่เรื่องพี่ไม่ได้ซื้อไอเนี่ยไอดอปอะแม่ง โอเคจบคลิปแค่นี้ก็แล้วกันฮะโอเค to be continue เจอกันคลิปหน้าสำหรับเช่นนี้สวัสดีฮอฟอย่าลืม subscribe ด้วยเนอะ